รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการหมุนวงล้อเสี่ยงทายสำหรับสายเสี่ยงโชคนะครับ ในรายการนี้เนี่ยก็คืออาจารย์จะต้องเลือกเลขในดวงใจของอาจารย์ก่อนเลยนะว่าชอบเลขอะไรกันบ้างแล้วตอนนี้อาจารย์ทำคนเดียวก็จะเลือกคนเดียวหมุนคนเดียวนะเลือกคนเดียวหมุนคนเดียวเลยนะอ้าวตัวเลขแรกนะที่ อาจารย์ชอบ เอาเลข6ก่อนเลย เลข6เนี่ยนะก็คือตอนนี้อาจารย์ลัคนากันใช่ไหม เงินทับตัวเลข6มาทับลัคนาอยู่นะเลข6มาทับลัคนา เอาเลขที่2นะครับ เลข4นะเลข4นะ6 4แล้วนะเลขที่3พี่หน่อยเขาเลือกมาแล้วนะพี่หน่อยเขาเลือกเลข9นะ ก็ได้ครบในแถวที่1นะแถวที่1แนวตั้งก็เรียกว่า6 4 9นี่ชุดแรกนะ แล้วที่เหลือ อาจารย์จะเป็นคนหมุนลวดเลย นะ6 6ตัวนะหมุนลวดเลยนะ เปิดแอปก่อนเปิดแอป คราวนี้ตั้งจิตกันดีๆอธิษฐานขอให้เลขมันถูกนะตั้งจิตถูกใจเลย อ้าว ขอให้ถูก เลขแรกนะครับ เลข5โอ้โห ก็ได้อยู่นะเลข5นี่อาจารย์ก็ชอบนะนี่นะเลข5ก็ชอบอยู่ อ้าว ตัวสุดท้ายของแถวแรกนะ เลข2โอ้โหอ้าวได้แถวแรกครบเลยนะเป็น6 5 2นะแถวแรกเลยนะ คราวนี้มาดูแถวที่2เลข7เลข7นี่ไม่ได้พูดถึงเลยเนี่ยแต่ก็เอาตามหมุนตามหมุน ต่อไปนะครับเลขสุดท้ายของแถวที่2เลข0โอ้โหเอาแถวที่2ก็กลายเป็น4 7 0
คัมภีร์เสริมดวงปี 2567 ศาสตร์วิชาความรู้ที่ควรค่าแก่การศึกษา รู้ก่อนแก้ไขก่อน วางแผนความสำเร็จได้ก่อนใคร ความรู้เรื่องโฉลกมงคลของตนเอง พร้อมรู้เรื่องดวงตลอดทั้งปี เคล็ดลับการเสริมดวง การไหว้ขอพร องค์เทพ การจัดหิ้งพระให้ถูกโฉลก การแก้ดวงที่ต้องทำตลอดชีวิต ทุกลัคนา มีตัวช่วยตัวเสริมดวงย่อมดีกว่าไม่มีอย่างแน่นอน สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDown
แถวสุดท้ายนะครับ เลข6ตัวสุดท้าย เลข1อ้าวครบถ้วนนะ ครบถ้วนอาจารย์อ่านให้ฟังอีกทีนะแนวนอน652 470 961นี่แนวนอนนะ ส่วนแนวตั้งนะ649 576 201เรียบร้อย คราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาซื้อยังไงนะซื้อยังไงกันนะ ลัคนาเมษนะให้เดินทางไกล ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสถานที่พิเศษเก่าแก่หรือสถานที่รกร้างว่างเปล่าหรืองานกฐินก็ได้เนี่ยนะที่ไปกันเนี่ยนะพรุ่งนี้นะเราจะไปทำงานกฐินกันวันที่12เลยนะเนี่ยนะ แล้วเวลาซื้อกับหญิงสูงวัยเอานี่นะดูเลขรายการแล้วผสมกันได้เลยนะอ้าว พฤษภเนี่ยนะ ให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะที่ไกลๆรกร้างบ้านป่าเหมือนกันเลยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแต่เพิ่มเติมพฤษภ ทะเบียนของรถที่นำไปด้วย นะ ขับคันไหนไปนะดูเลยมา mix ด้วยนะมา mix กับเลขรายการเราด้วยอ้าวแล้วเวลาซื้อกับหญิงสูงวัย นี่นะพรุ่งนี้ใครจะซื้อนะก็เตรียมตัวกันให้ดีเลยนะ แย่งกันเลยนะครับ มิถุนนะให้ ชวนเพื่อนที่ถูกบ่อยๆ นะคนที่ถูกประจำคนที่เรารู้จักนะมาดูเลขรายการมาสรุปกันแล้วให้เขาเป็นคนสรุปสรุปเสร็จเราค่อยซื้อตามเขานะ เราค่อยซื้อตามเขาแล้วซื้อกับผู้ชายสูงวัยนะครับจะนำโชคมาให้นะต่อไป กรกฎนะชาวกรกฎเนี่ยให้ไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ทำงาน นะอุทิศบุญให้ท่านก่อนเสร็จแล้วก็สังเกตดูหรือจะเอาเลขธูปไปจุดก็ได้ในที่ทำงานของตัวเองนะอธิษฐานจิตแล้วก็จุดนะ เวลาซื้อให้ซื้อกับชายสูงวัยนะครับ สิงห์ชาวลัคนาสิงห์ให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิเศษ ไกลก็ได้รกร้างว่างเปล่าก็ได้ไปอธิษฐานจิตนะขอพรอุทิศบุญเสร็จผสมเลขกับรายการเวลาซื้อกับชายสูงวัยนะครับ ลัคนากันนะนี่ตัวอาจารย์เลยนะนี่ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหโป๊ะเชะเลยนะเดี๋ยวไปทำงานกฐินกันนะไปอธิษฐานจิตกันให้เสร็จอุทิศบุญให้เสร็จนะทั้งหลายนะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ไกลๆสถานที่พิเศษรกร้างว่างเปล่าเก่าแก่ก็ได้นะ เสร็จแล้วซื้อกับชายสูงวัยนะครับกันนะ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จปี 2567 โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆ ในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไขโฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี 2567 พิเศษของขวัญต้อนรับปี 2567 จากอาจารย์กฤษณะ เพียง 50 ท่านแรก ลด 50% ทุกรายการ รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ Line @OpenDow หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนาตุลนะ ตุลเนี่ยนะให้ อาศัยเพื่อน นะใครที่ไปร่วมบุญงานกฐินกับอาจารย์ก็ดูพี่ๆเขาซื้อเลขอะไรกัน อาศัยเพื่อน <laughs> อาศัยเพื่อนลูกเดียวเลยนะ ดูอย่าไปเชื่อตัวเองเชื่อเพื่อนเชื่อใครถูกบ่อยๆอย่างนี้นะอาศัยเพื่อน mix and match ซื้อตามเพื่อนแล้วก็ผสมเลขกับรายการแล้วก็ซื้อกับเพศชายนะ พิจิกนะพิจิกนี่ก็เด็ดหน่อยนะ ถ้าใครสามารถทำเทวตาพีได้ อันนี้ให้ขอจากเทวดาเลยนะพิจิกนะให้อธิษฐานจิตขอกับเทวดาด้วยนะหรือใครไปงานกฐินกันขอในโบสถ์เลยอธิษฐานจิตเทวดาในโบสถ์อารามเทวดาลุกขเทวดาภูมิเทวดาให้มาดลจิตดลใจให้หยิบถูกเลือกถูกอย่างนี้เลยนะแล้วซื้อกับเพศหญิงนะ ธนูนะชาวลัคนาธนูทั้งหลายนะ ให้เริ่มเลือกเลขที่ไม่ชอบ แวบแรกไม่ชอบเลขไหนหรือ เตรียมเลขมานั่งทำเลขรู้สึกว่าเอ้ยสงสัยตัวนี้จะไม่ออกเอาตัวนั้นนั่นแหละนะไปซื้อแล้วเวลาซื้อกับเพศหญิงนะครับ มังกร ให้ไปทำบุญ กับคนแก่คนเจ็บคนป่วยนะแล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือนำเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุเลขอะไรข่าวดังอุบัติเหตุความตายอย่างเงี้ยนะมาผสมกับรายการเสร็จแล้วก็ซื้อกับเพศหญิงสูงวัยนะ ลัคนากุมนะ ให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานตัวเองนี่แหละนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตนะแล้วก็ดูผสมกับเลขรายการแล้วเวลาซื้อกับเพศหญิงนะครับ ลัคนาสุดท้ายนะครับลัคนามีน เนี่ยนะให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยงานบุญงานกฐินอะไรยิ่งดีมากเลยนะแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอพรเสร็จแล้วก็ดูกับเพื่อนๆด้วยเวลาซื้อก็ซื้อกับเพศหญิงสูงวัยนะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสทำให้ถูกรางวัลมีโชคมีลาภกันได้นะ
พระผงบรมครูรุ่นสมปรารถนา เป็นที่สุดของการจัดสร้างพุทธาภิเษกในโบสถ์มหาอุด พุทธคุณเข้มขลังเป็นสิริมงคลเพื่อการบูชาครู ด้านหนึ่งเป็นรูปบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูสูงสุดในฝั่งพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาใหญ่ ผู้เป็นบรมครูของพรหม เทพ เทวดา และมนุษย์อมนุษย์ในโลกธาตุทั้งปวง อีกด้านหนึ่งเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด บรมครูสูงสุดในฝั่งพระฤาษี ผู้มีญาณสมาบัติแก่กล้า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ล้ำเลิศ ผู้เป็นบรมครูของพระฤาษีทั้งปวง พร้อมจานพระยันนปฐมัง ตามคัมภีร์ปฐมบทสูงสุด ด้านพระเวท พุทธคุณโดดเด่น เรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ สำเร็จสมปรารถนาดั่งใจนึก บูชาขึ้นคลองคลอหรือตั้งบูชาบนหิ้งพระ พร้อมมนต์คาถา อาราธนาบรมครู สำเร็จสมปรารถนาดีนักแล สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 0863366390